ถ้าพูดถึงที่มาของการมาทำคอร์สสอนทำวิดีโอออนไลน์ของผมนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเป็นฟรีแลนซ์ตัดต่อวิดีโอ ซึ่งจริงๆนะครับ ตอนนี้ก็ยังทำอยู่นะครับผม
ก่อนหน้านี้นะครับผมก็ ทำงานศิลปะ ทำทั้งงาน paint จิตรกรรมประติมากรรม งานออกแบบงานการเมนต์มากว่า สิบห้า ปี ผันตัวเองเนี่ยมาสู่งานด้านวิดีโอเนี่ยเพราะว่าตั้งใจจะซื้อวิดีโอเนี่ยมาทำ YouTube ให้ลูกแล้วเราก็เริ่มชอบแล้วก็หลงไหลแล้วก็ศึกษาแล้วก็ทำแบบจริงจังแล้วก็มีคนมาจ้างทำงาน แล้วเราก็รับงานต่อๆมาหลายงานทั้งเบื้องหลังการทำวิดีโอคอนเทนต์ต่างๆนะแล้วก็การทำช่องรายการ ด้วยครับแต่เป็นช่องรายการของงานพวกแข่ง ฮิปฮอปของทางภาคเหนือเชียงใหม่และบางครั้งก็เป็นงานอีเวนต์ออกต่างจังหวัดบ้างครับ
คือผมเนี่ยมีประสบการณ์ว่าผมได้ไปรับงานถ่ายวิดีโอนะครับ แล้วก็ทำวิดีโอให้กับ เอส เอ็ม อี รายย่อย คือหลายรายนะครับที่มาติดต่อเรา บางเจ้าก็ทำหนึ่งวิดีโอ สองวิดีโอนะครับ ผมคิดว่าด้วยงบประมาณในแต่ละคลิป เขาก็เดือนนึงก็ทำได้แค่คลิปหรือสองคลิปเท่านั้น เราอ่ะอยากจะช่วยส่งเสริมให้กับกลุ่มคนเหล่านี้เขาสามารถที่จะทำวิดีโอเป็นทุกๆวันเขาสามารถมีวิดีโอลงใน channel ของเขาในเพจของเขาได้ ผมว่าเอออย่างนี้มันเป็นการช่วยเหลือกันมากกว่านะครับ เขาสามารถจ่ายแค่พันบาท สองพัน บาท แล้วเขามีคลิป สามสิบ คลิปลงทุกๆวันอย่างเงี้ยผมว่าดีกว่า
ตอนแรกนะครับผมมาหาขั้นตอนการทำเนี่ย จากที่ต่างๆเนี่ยแล้วผมรู้สึกว่ามันกระจายกันมากๆอะแล้วกว่าเราจะหา ข้อมูลแต่ละอันที่เราจะมาฝึกฝนเนี่ยมันหายากอะ มันได้มาแค่ทีละนิดทีละหน่อยอะเราก็เลยรู้สึกว่าเออถ้ามันอยู่รวมกันที่เดียวอะ เรารู้สึกว่ามันน่าจะเรียนง่ายขึ้นพอเรามีความชำนาญด้านนี้แล้วเนี่ยเราก็อยากจะเอาความเข้าใจของเราเนี่ยครับถ่ายทอดแบบง่ายๆให้กับคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์ด้านนี้เลยให้กับคนที่ทำงานศิลปะไม่เป็นเลยเนี่ยเขาสามารถมีความเข้าใจได้จากงานศิลปะที่เราได้ทำอยู่แล้วด้วยเอามาเมิร์กรวมกัน
อย่างแรกนะครับ ถ้าสนใจการตัดต่อเนี่ย ก็เข้ามาติดตามที่เพจก็ที่ Channel YouTube ของเรานะครับ DOODEE VDO นะครับ สอนทำวิดีโอให้ดูดีนะครับ กดติดตามไว้เลย หรือถ้าใครเนี่ยอยากจะได้การเรียนที่แบบว่าค่อนข้างเข้มข้นนะครับ มีอาจารย์คอย guideline เนี่ย ก็สามารถซื้อคอร์สของเราได้ครับ
ไม่ต้องกลัวนะครับที่จะเริ่มต้นถ้าใจคุณพร้อมที่คุณจะเรียนรู้เนี่ยผมเชื่อว่าคุณทุกคนทำได้ครับ